อยู่กันที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะช่วงนี้จะพาไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะที่ช่วงฤดูฝนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการจะขึ้นไปชมทะเลหมอกโดยเฉพาะนะคะที่บริเวณการชมทะเลหมอกเขาเล่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ช่วงนี้นะคะนักท่องเที่ยวค่ะต่างพากันไปขึ้นชมความสวยงามของทะเลหมอกยามเช้าแล้วก็แสงแรกของดวงอาทิตย์ที่ตั้งอยู่บนเขาเล่ค่ะอยู่ในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะที่นี้เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของจังหวัดสงขลาค่ะและการเดินทางนะคะก็สะดวกมากเพราะว่าอยู่ห่างจากตัวเมืองสะเดาประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โดยนักท่องเที่ยวนะคะสามารถขึ้นไปชมได้แต่ว่าต้องเดินเท้านะคะขึ้นไปบนภูเขาที่ค่อนข้างชันนิดหนึ่งระยะทางประมาณ800เมตรซึ่งแน่นอนค่ะการไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าหรือว่าแสงแรกต้องขึ้นกันไปตั้งแต่เวลาประมาณตี 5หัวรุ่งค่ะแต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะชมความสวยงามแสงแรกของดวงอาทิตย์และก็ทะเลหมอกยามเช้าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับการตื่นเช้าแบบนี้นะคะเพราะว่า เมื่อขึ้นไปถึงนะคะก็จะเห็นว่าความสวยงามของทะเลหมอกนะคะที่อยู่รายรอบของเขาเล่เนี่ยนะคะสวยงามมากๆและก็ทะเลหมอกเหล่านี้ปกคลุมไปทั่วบริเวณค่ะนักท่องเที่ยวหลายคนนะคะที่ขึ้นไปบริเวณด้านบนเนี่ยหลายคนบอกว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะกลับลงมาละค่ะเพราะว่าด้านบนสวยงามแล้วก็มีความหนาวเย็นนะคะของอากาศในยามเช้าที่สำคัญยังจะได้ชมนะคะความสวยงามแบบพาโนรามา 360 องศานะคะแล้วก็ยังเป็นแสงแรกของดวงอาทิตย์ที่ขึ้นจากขอบฟ้านะคะที่ตัดกับทะเลหมอกสีขาวๆเป็นภาพที่ไม่ได้เห็นเลยสำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นไปชมด้านบน โดยเฉพาะในช่วงนี้พื้นที่ภาคใต้เราเป็นฤดูฝนนะคะว่ากันว่าบริเวณนี้ก็จะมีทะเลหมอกหนามากค่ะแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามกว่าช่วงปกติโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะแต่ว่าสัดส่วนคนไทยก็จะเยอะหน่อยค่ะขึ้นไปชมทะเลหมอกบนเขาเนี่ยมากกว่าปกติโดยช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะว่ากันว่าในการขึ้นไปชมทะเลหมอกก็จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ6โมงเช้าถึง8โมงเช้าค่ะ สำหรับใครที่จะไปเที่ยวชมความสวยงามของทะเลหมอกเขาเล่นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะสามารถเข้าไปชมได้นะคะโดยขึ้นไปทางพุทธอุทยานเขาเล่ค่ะจอดรถที่บริเวณศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็เดินขึ้นไปจะมีป้ายบอกทางนะคะแล้วก็จะมีเชือกที่จะช่วยในการพยุงตัวคุณขึ้นไปบริเวณด้านบนซึ่งขึ้นไปแล้วระยะทางประมาณ800เมตรนะคะก็จะถึงจุดที่เป็นบนสุดของเขาเล่ก็จะเห็นความสวยงามของทะเลหมอกยามเช้านะคะในพื้นที่ ซึ่งหลายคนที่ไม่เคยทราบว่าจังหวัดสงขลาเรามีจุดชมวิวทะเลหมอกสวยๆแบบนี้ต้องลองไปสัมผัสสักครั้ง โดยเฉพาะการเดินทางฝากนิดนึงว่าต้องเตรียมพร้อมดีๆนะคะ อย่างเช่นรองเท้าเนี่ยอาจจะต้องเป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าที่เหมาะกับการปีนผาหรือว่าปีนเทือกเขานะคะ ที่มีความลาดชันสักนิดหนึ่งก็จะได้ชมความสวยงามของทะเลหมอกยามเช้าที่เขาเล่สะเดาสงขลาค่ะ